เอาใช่ไหม
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปที่ไหนกันลูก
ใช้ช่องทางขวาเพื่อตัดเข้าสู่ถนนบรมราช
วันนี้เราจะไปตกปลากันค่ะ
ฮะ
ตกปลาที่ อะไรนะ
ต่อไปบนถนนบรมราชชนนีอีก 14 กิโลเมตร
อ่ะโบโมบ้าโมโบ
สวัสดี2 ขวดมา โดนพี่ไก่โทษที น่าจะเป็นปลาเก็ตว่ะ หุ้ย พี่ไก่แกล้งกูวะ ถึงไปแล้ว พี่ไก่แกล้งดูดิ เปล่าไม่โดนหรอก หัวเชื้อน้ำแดงได้ผลดีนะพี่เอ๋ หัวเชื้อน้ำแดง วิ่งเข้าแล้ว มาแล้ว มาแล้วอยู่หน้าแล้ว ออกไปออกไปออกไป อ๋อ บิวจัดการช้อน เอาชู เอาหัวชูหน่อย หัวขึ้นมาหน่อย ท้องแล้ว พี่ไก่
เขาลากหนี
สายเปื่อยแล้ว
ลากหนีอ่ะ
การถ่ายรูปหน่อย
พี่ฝ่ายเขาลากหนีวิวอ่ะ
น็อกกับตัวป่ากดได้เปล่า โอ้โห พี่บิ๊ก
ทางนี้